พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมาอาศัยอย่าได้ตัดรอน
มีปัญหาครอบครัวแน่เพราะขอนอนข้างพรไม่ได้ขออยู่กับเอม
แน่นอน ถูกลงเวทีไปเป็นเรื่องแน่พี่แจ๊คธนพลนะคะนี่ไม่เคยเจอตัวแบบเดี่ยวๆเลยเพราะก่อนหน้านี้มากันเป็นทีมรำวง โฟร์ เอส แต่ว่ารอบนี้ขอเพิ่มความหวานและลดจำนวนคนลงพี่แจ๊คธนพลมาพร้อมกับคุณภรรยาคนสวยน้องเอมรมิดาตอนแรกกิฟก็นึกว่าเออก็หน้าตาสวยดีแต่พอจับไมค์ร้องเพลงเท่านั้นแหละ
ไฟอิจฉาเรามันลุก
อุ๊ยตายตายร้องเพลงเพราะด้วยอย่างนี้เลยนะคะแหมมิน่าเขาถึงรักกันอย่างนี้นะคะเอาไปดูเพลงคู่ดีกว่าคุณผู้ชม
เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเฮียเหรอคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเฮียเหรอคะ
จ้า
มาหาหน่อยเถอะหนูน่ะคิดถึงเฮีย อยู่บ้านใหญ่ใจไม่เคยหึงหวง แต่ดูเหมือนเฮียไม่ห่วง บ้านน้อยเลยเนี่ย
ห่วงจะตายใครจะไม่ห่วง
นี่นะคะใน part ของคนรักกันบอกเลยอัศจรรย์ใจมากๆเพราะว่าความบังเอิญเนี่ยเล่านิดนึงว่าทั้งคู่เนี่ยเจอกันมานานแล้ว
ใช่ครับ
เริ่มจากพี่แจ็คเนี่ยแอบไปส่องโซเชียลน้องเขาคราวนี้จะจีบยังไงล่ะที่บ้านมีงานกฐินประจำปีปาร์ค
ปีละครั้งด้วย
ปีละครั้งเท่านั้นลองชวนมาร้องงานบุญที่บ้านดูปีแรกเผอิญสาวเขาไม่ว่าง
อด อดเจอ
อด รอกันไปปีหนึ่งพี่แจ็คเขาก็เป็นเสือซุ่มนะเขาก็คือไม่ขยับไม่อะไร
ช่วงระหว่างปีพี่แจ็คบอกไม่ได้คุยไม่ได้จีบเลยนะ
ไม่ไม่ทำให้ตื่นตระหนกเลยทำเป็นนิ่งๆรอหนึ่งปีเต็มๆให้มีงานกฐินที่บ้านอีกปีหนึ่ง
รออีกหนึ่งปี <laughs>
คราวนี้แชทไปเองเลย
ครับ
เอมเอมคะนี่พี่แจ็คนะ ว่างหรือเปล่ามาร่วมงานบุญหน่อยรอบนี้น้องเอมตอบว่าไงคะน้องเอม
เออ ได้ค่ะ เอ้ย
โอ้ย
ไปแบบไม่รู้ด้วยนะว่าจริงๆแบบเอ้ย
ไปแบบงงๆแต่เอมถามว่าหนูเอาเพื่อนไปด้วยไหมคะ
เขามีนัยยะอยู่
หนูไม่ค่อยไว้ใจพี่แจ็คเลยละค่ะพี่แจ็คบอกเออได้สิจ้าเดี๋ยวจ่ายค่าตัวเพิ่มให้เอามาเลย
<laughs> อืม ก็พี่แจ๊คเขาก็ใจป้ำใจป๋านะ นี่
จ้า
ก็เลยพาชวนกันไปเป็นแพ็คคู่ แต่เวลาไปนี่คุณผู้ชมเวลาไปเขาไม่ได้ไปแค่ใน part ของความเป็นนักร้องอย่างเดียวเท่านั้นนะ
ค่ะ
พี่แจ๊คเขามีอีกหนึ่ง part หลังจากรู้จักสนิทสนมแต่งงานกันแล้ว
ยังไงคะ อืม
part ของความเป็นครู
เป็นคุณครูเพลงยากเพลงง่ายเอมร้องไม่ได้พี่แจ็คสอนหมดเพลงผู้ยงผู้หญิงพี่แจ็คร้องได้หมดนะคะ
เออ ซึ่งพี่กิฟแกล้งด้วยเดี๋ยวมีให้ร้องเพลงผู้หญิงด้วย
แกล้งด้วย ใช่
เออ ลองฟังเสียงหน่อยคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นนะฮะ
ห่วงจะตายใครจะ
อ่าอย่างตอนตอนแรก ๆ ที่เจอก็อย่างที่บอกไม่ได้มีอะไรเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้ฝึกยังไม่ได้สอนยังไม่ได้อะไรกันอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเอมเริ่มมา อ่าเข้าใน โฟร์ เอส ใช่ก็เริ่มเริ่มทำเพลง เราก็เริ่มอยู่กับเพลงแล้วแล้วเขาอยู่กับเขาด้วย เขาก็คอยติวคอยสอนคอยบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างเวลาเอมได้เพลงมาจากพ่อจากในห้างอะนะคะ เอ้ยเพลงนี้หนูไม่เคยฟังเลย ป๊าหนูจะเรียกพี่แจ๊คว่าป๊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 าร้องให้ฟังหน่อย อย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาร้องได้เขาก็ร้องให้เราฟัง
มันอยู่ที่ ประสบการณ์
ครับ
ใช่
มันอยู่ที่ว่าเรา เราฟังเพลงเยอะพอไหม รู้จัก เมโลดี้รู้จักคำเยอะไหม
อืม
พอไหมอย่างเราฟังเพลง ของครูบาอาจารย์ ครูเพลงอะ นักร้องเมื่อก่อนเนี่ยเราเราคือพี่เป็นคนฟังเยอะมาก พี่ฟังทุกคนอะ ทุกแนวทุกคน
ครับ
ก็คือ คนนี้เอื้อนอย่างนี้คนนี้เอื้อนอย่างนี้เอื้อนอย่างนี้เอื้อนอย่างนี้คำนี้เอื้อนอย่างนี้เพราะเมโลดี้นี้คำเนี้ยเอื้อนลูกเนี้ยเพราะ อะไรแบบนี้มันจะอยู่ในมันจะอยู่ในนี้เราจะเก็บไว้ในนี้
อืม
จากนานแล้วไม่เคยได้เจอ ว่าตัวเธอนั้นไปอยู่ไหน ได้ดีหรือเปล่าหรือเศร้าใจอย่างไร ฝากถามใครๆด้วยความข้องใจห่วงเธอ
เสียงเป๊ะมาก เอมเขาเป็นนักร้องเดินประกวดมาตั้งแต่เด็กๆ ไปไหนมาไหนมีคุณแม่คอยประกบนะคะ พี่แจ๊คบอกโอ้ยไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักเลย จนมานี่แหละปัดฟีดแล้วเจอผู้หญิงคนนี้เสียงดีจังเลย เรื่องราวความรักกว่าจะได้มาเจอกันแบบนี้นะคะ รวมไปถึงเส้นทางการเป็นนักร้องทั้งคู่ต่างกันโดยสิ้นเชิง คุณผู้ชมรอฟังพรุ่งนี้สารพันลั่นทุ่งมะเขนบ่ายสามโมงจ้ะ
ฉันจึงอยากเจอจริงๆ